ไม่ไปตรงกลาง
ขึ้นไป
ไปตรงกลางก่อนนะคะ
วันนี้ป๊าป๊าหยุด เป็นวันหยุด วันเสาร์ พาเด็กๆมาเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำในหมู่บ้านนะคะ
พี่พลอยดูนะพี่พลอยพี่พลอย
เอา เทวดาน้อยมาเล่นน้ำด้วยนี่ มีเครื่องบินดูเครื่องบินได้ยินเสียงเครื่องบิน อากาศเริ่มร้อนแล้วลงน้ำคงสบาย ไหน ดูคุณนายมูวี่ก่อนวันนี้น้องพลอยมาเล่นด้วย
พี่พลอยช่วยด้วย
เวียนหัวหรือเปล่าเนาะ
มูวี่ดูกล้องเร็วพี่ครับดูกล้องหน่อยเร็วเร็วเร็ว
มูวี่วิจ๋าไหนว่ายน้ำโชว์หน่อยสิคะ
เคยดูนะหนูดำน้ำนานด้วย
นะว่ายน้ำโชว์หน่อยไหม
เคยดูนะ
จ้ะจ้ะ โอ้โห อ่ะนี่แหละละนาง
โชว์หน่อยลูกตีตายโชว์หน่อย50 เมตร
ดูดูดูออสการ์ดูออสการ์
โอเคตีลังกาในน้ำ
มูวี่ว่ายน้ำสระเล็กให้แม่ดูหน่อยค่ะ
สระนี้อุ่นกว่า
เดี๋ยวหนูตีลังกาก่อนนะ หนูตีลังกาก่อนนะแม่ดูหนูตีลังกานะ
โอ้โห เอาว่ายน้ำว่ายน้ำด้วย
ว่ายน้ำโชว์หน่อย
ว่ายน้ำด้วยว่ายไปทางโน้นไปหาพี่พลอยเลย
พ่อเอาโฟมมา
ทำไมต้องใช้โฟมล่ะลูก หนูไม่ต้องใช้โฟมแล้วมูวี่ค่ะ
ทำอย่างเงี้ยเหรอ
จ้ะว่ายไปเลยค่ะว่ายไปเลย
หนูก็ไม่ต้องใช้โฟม
เอาว่ายสิลูก ว่ายมาหาแม่นี่มา
เจ็บตา เจ็บตาไม่ได้เจ็บหัวนะเจ็บตาดำน้ำอ่ะ ดูค่ะ
ออสการ์ครับดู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 ไม่กลัวเลยพ่อต้องปีนไปปีนมาแน่เลยดูดิถ้าพ่อไปที่ไหนก็จะวิ่งไปอีกที่หนึ่ง
แม่คะหนังยางมาโดนหัวหนูใช่ไหมหนู
ใช่ไหมเหรอคะโอเคโอเคโอเค โอเคสำหรับคลิปวันหยุดแค่นี้ก่อนนะคะ นี่คือบรรยากาศที่สระน้ำ
ขอดูเรื่องสระ
เสาร์อาทิตย์ก็มีคนมาเล่น เมื่อก่อนมูวี่ก็มาเรียนที่นี่ค่ะเรียนว่ายน้ำที่นี่เป็นหนึ่งคลาส ดโดยควายน้ำนี่ควายน้ำค่ะนี่ควายน้ำ
น้ำมาแต่หนูเหรอคะพี่เคยดูนะหนูตีลังกาในน้ำเป็น